ใครมาตุรกีนะครับ เราต้อง ทุกคนต้องโดนพวกนี้นะ
ทัวร์มูลค่า
ในราคา 19,900 บาท
นี่คือหนึ่งไฮไลท์
สุดยอดเลยครับ ที่เขาเรียกว่าปราสาทปุยนุ่นนะครับที่นี่มันคือน้ำแร่ฟอสฟอรัสนะครับ ที่ทำให้มันเป็นสีขาวน้ำใสแจ๋วเลยดิ่
ใช
เนี่ยสุดยอดว่ะ
คือเรามาแล้วนะทุกคน ทุกคนเรามาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขออนุญาตเปิดคลิปคนเดียวเลยจ้า วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศที่ เคยมา เป็นครั้งที่3แล้วกับประเทศนี้นะ แต่เราอะมาด้วยสายการบินที่เป็นสายการบินเกี่ยวกับประเทศโอมาน เอ้ยไม่ใช่สิ เรามาสายการบินอิหร่านนะคะ ก็จะต้องไปพักเครื่องที่อิหร่าน แต่สายการบินนี้มันพีคตรงที่ว่า เราผ่านจากสุวรรณภูมิบ้านเราเนี่ย เขาไม่ให้เราผ่านพวกอะไรที่มันเป็นอัตโนมัติเลยอะแก ทุกอย่างมันจะต้องเป็นแบบ ธรรมดาหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่า ครั้งนี้จะเป็นยังไง
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหน
ตลาดสไปซ์ใน
ที่
ตุรกี
อิสตันบูล นะครับ เรามาเดิน เล่นนะครับ ดูขนมกินแต่บอกเลยว่าหวานตัดขา
หวานตัด
นี่ครับ คนสายหวานเหรอ
นี่ชาเหรอ
อันนี้มันเป็นชานะ
ชากุหลาบ
ชาผลไม้ไอ้พวกแบบดอกไม้อะไรพวกนี้
1 กิโล4
นี่ก็ที่เรารู้เนี่ยคือ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
นี่แกมีดอกอัญชันบ้านเราด้วย
ชัน เป็นเครื่องเทศไปเยอะครับ
ชากุหลาบ มีมะนาว
มันรวมๆอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อ
คำลองเล่ายอมคน
ที่กูอยากซื้อกาแฟอยาก
กาแฟร้านนี้นะคะกาแฟ
3 ปีที่แล้ว
จะบอกว่า
ยังกินไม่เป็น
กาแฟ ตอนนั้นยังกินกาแฟไม่เป็นก็ยังเห็นเขาซื้อก็ซื้อด้วย
ตอนนี้ต้องมา
เราจะซื้อกาแฟกลับนะคะ
ต้องซื้อเครื่องชงด้วย เดี๋ยวทำเครื่องชงด้วย เอาไว้ไปแคมปิ้ง 150 two เรา 150
ต้องบอกว่าเลยตลาดสไปขึ้นมาจะแบบว่ากึ่งแบรนด์เนม
แบรนด์เนมเพียบ
แบรนด์เนมแบบ ที่แขก นี่มันโรงเกลือป่าวะ
กูว่ายิ่งลงเกลืออีก
โรงเกลือต้องหลบชิดซ้าย
เรามาเดือนพฤศจิกานะครับ ก็เริ่มหนาวๆคนเยอะมากเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่ที่ Blue Mosque นะครับ หรือเรียกอีกอย่างคนไทยที่รู้กันก็คือมัสยิด Blue Mosque นะครับ มัสยิดสีน้ำเงินแห่ง ตุรกี อยู่ในอิสตันบูลนะครับ วันนี้เรามาเนี่ยเขากำลังบูรณะกันอยู่เลย แต่รอบที่แล้วเรามา3 ปีที่แล้วก็ทำ3 ปีผ่านไปก็ยังทำอยู่ เพราะว่ามันใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ รายละเอียดคงเยอะมากๆจริงๆนะ วันนี้เรามาคนก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ เยอะมาก การตกแต่งที่เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเขาคุมโทนให้มันเป็นสีน้ำเงินมากที่สุด เขาก็เลยเรียกว่ามัสยิด Blue Mosque นะครับ ตรงตัวเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนะครับ เป็นมัสยิดที่สวยงามมากนะครับ ตกแต่งด้วยกระเบื้อง สวยมาก แต่ว่ากำลังบูรณะนิดหน่อยนะ3 ปีแล้วยังไม่เสร็จเลย เพราะมันใหญ่
ผู้หญิงทุกคนนะคะ เขาก็จะให้คลุมผ้าแบบนี้นะ ถ้าใครไม่เอามาเขาก็จะมีให้ยืมฟรี
มีให้ยืมนะ ถ้าเราออกไปคืนด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ถอดรองเท้านะคะ เขาเรียกว่ามาในถิ่นของเขาเคารพเขาด้วยนะทุกคน
ใช่
ไม่ว่าคุณจะศาสนาอะไรนะ
ถ้าใครมาอิสตันบูลต้องมานะครับที่นี่ ที่เขาเรียกว่ามัสยิด Blue Mosque เพราะว่าเขาตกแต่งเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับ กระจกหรือกระเบื้องเนี่ยก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินซะส่วนใหญ่ ไม่ได้ว่าสีน้ำเงินล้วนๆนะ แต่ก็คือ คุมโทนให้เป็นน้ำเงินเยอะที่สุดนะครับ เป็น Blue Mosque นะ สวยมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ที่นี่นะที่สวยนะ มันมีหลายที่เลยในอิสตันบูลเนี่ย มัสยิดเนี่ยมีเยอะมาก มีทุกเอาง่ายทุกซอยอะเยอะเยอะ แต่ที่นี่คือยิ่งใหญ่สุดนะครับ Blue Mosque ใครมาต้องมานะครับ
เฮ้ย Golfza
ใครมาตุรกีนะครับ เราต้อง ทุกคนต้องโดนพวกนี้นะ
ข้าวโพด
มันจะมีขายเกาลัดย่างนะครับ แล้วก็ข้าวโพดย่างข้าวโพดต้มนะ ประมาณ 50 ลีรานะ 40 บาทณเงินตอนนี้นะครับ มีทุกที่ทุกมุมทุกซอย
แล้วก็มีเยอะด้วย
จริงๆ แล้วทุกคนนะ ต้องโดนสักร้านเนี่ย นะ
ต้องโดดกินฐานะนี้ฐานะมหา
ต้องโดนสักร้าน แล้วก็มีขนมปังอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายขึ้นมาให้เดี๋ยวเจอ มันก็มีเกือบทุกมุมเหมือนกันไอ้ขนมปังของมันอ่ะ 20 ลีรานะ แข็งแข็ง กินยังไงไม่รู้แข็งแข็งจืดๆนะ ถั่วนะ
แต่วันนี้เราจะออกนอกเมืองแล้วนะคะทุกคน
ใช่วันนี้เนี่ยเราจะล่องนะครับ ไปในที่ที่แบบว่า Tourist อะเราต้องอยากรู้ว่า tourist เขาไปไหนกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ ว่า ตุรกีมีที่ไหนเที่ยวแต่บอกอย่างนะครับ ถ้ามาทัวร์เนี่ย คุณจะนั่งรถไม่ต่ำกว่า 4-5 ชั่วโมงเปียกตูดมาเลย
เตรียมเบาะเตรียมเบาะ เมื่อกี้เนี้ยอุ้มอะตั้งใจจะซื้อกินจ้ะ
ไม่เราเคยกินแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้มีป้ามารีวิว
แล้วทีเนี้ย ป้าบอกว่ามันไม่อร่อยเลยซื้อไปก็เสียดายตังค์
ไม่ซื้อแล้วไม่ สุกบ้างไม่สุกบ้าง
เอออย่าไปกินเลยเราก็เลยบอกเออไม่กินก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เราก็เลย
แต่ถ้ามาสักครั้งอุดหนุนเขาหน่อยก็ดีนะ
เราไปมาแล้วเรากินแล้วเราเคยกินแล้ว
คนข้างหลังเขาอุ้มคือ Blue Mosque นะคะแล้วถ้าเรากลับหลังหันเราก็จะเป็นอีกโบสถ์หนึ่งเห็นไหมทุกคนจะบอกว่าเราสามารถ walk เดินเที่ยวในไหนนะอิสตันบู
อิสตันบูล
อิสตันบูลได้นะคะอุ้มมีปัญหาเรื่องสถานที่นะทุกคนไม่ต้องตกใจ นี่นะคะ
ถูกบ้างผิดบ้างเดาเอง
คืออากาศอะเราต้องเลือกเดือนมานะคะ ที่แบบว่าไม่ร้อนมากมีลมเย็นๆเราก็จะได้เดินสบายนะ
ก็ไม่ได้ร้อนหรอกแต่ว่าเราชอบหนาวกว่านี้หน่อยนึง เราต้องแบบสักธันวามกรากำลังสวยๆเลย
หนาวแล้วก็มีของเนี่ยทุกคนมีของขายนะของหลอกเราเยอะแยะไปหมดนะ ของหลอกเรานี่ข้าวโพดนี่ตัวหลอก
นี่ของรีวิวเลยนะนี่ของรีวิวเลย
อันนี้ข้าวโพดนี่ใครไม่กินถือว่ามาไม่ถึงนะ แต่คงไม่ถึงแล้วล่ะเพราะว่าไม่กิน <laughs> กินไหม
กินไป3แล้วออกมาตั้งแต่รอบที่แล้ว
เดี๋ยวเราถามกูรูกันนะคะว่านี่คืออะไร นี่คืออะไรคะคุณก๊อฟ
ไหน นี่ใช่ไหมก็เป็นมัสยิดเหมือนกันครับ
แต่นี้น่าจะเป็นของกษัตริย์แหละ
ใช่ถูกต้อง
เป็นตำนานที่แบบว่ากษัตริย์สร้างเมืองตุรกีนะ ต้องเสียค่าเข้านะทุกคน
ใช่
มัสยิดตรงนี้ต้องเสียค่าเข้าแล้วก็ เห็นไหมอันนี้แอบฟังเขามานะเขาบอกว่ารอคิวซื้อตั๋วแล้วก็ต้องรอคิวเข้าไปอีกนะคะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วคนอย่างเราจะเข้าไหม
ไม่
<laughs> ไม่เข้าจ้า
เห็นแค่นี้ก็ได้แล้ว
ทุกคนก็คงน่าจะสงสัยเหมือนเราว่าคือเสาอะไรกันนะ ตรงนี้มีเสา3ต้นนะคะเขาบอกว่าเป็นช่วงในการล่าอาณานิคมแล้วเขาก็ไปเอากลับมานะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าใช่ไม่ใช่ต้องขอโทษด้วย
อ๋อ
อันนี้อะไรคะคุณก๊อฟ
มันคือเสา คอลัมน์งูนะหรือประติมากรรมทองเหลืองที่จารึกถึง ชัยชนะของรัฐเมืองกรีก31แห่ง ใช่
ไปชนะกีดมาทุกคน ก็เลยเอามาไว้ที่นี่นะคะประมาณนั้น
นี่นะครับเราได้มาตามล่าม้าตัวนี้ถึงแล้วนะครับม้าไม้เมืองทอง
ถึงจริงถึงจริง แต่จะบอกว่า
มา3รอบนะครับรอบที่3ก็จะมาถึงเพราะมันไกลมาก
ใช่เรามาถ่ายตอนกลางคืนนะคะมันก็ภาพอาจจะไม่สวยเขาบอกว่า ตำนานของม้านี้มันเหมือนแบบว่าเป็นเทพนิยายตำนานหน่อยๆ เหมือนแบบว่าเขา เอาคนซ่อนไว้ในม้าไม้ตัวนี้นะ แล้วก็ให้มาเป็นของขวัญกำนัลกับเมืองตุรกีนะคะพอกลางคืนปุ๊บคนในม้าก็จะออกมาเปิดประตูเมือง ทำให้ตุรกีเนี่ยตก แพ้สงครามนะคะ ครับซ่า <laughs> ที่เราเดินอยู่ทะเลทรายปะวะเนี่ย
เราอยู่ที่มุคาเล่นะ เป็น เขาเรียกอะไรอะปราสาทปุยฝ้ายมันก็จะเป็นเหมือน เป็นน้ำตกแบบ ที่มีฟอสฟอเรส
ฟอสฟอเรส
มันจะขาวๆเหมือน
เอาที่เขามาทำ
ปุยฝ้าย
ยาสีฟันหรือเปล่า ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวพาไปดู
นี่ทุกคนจะบอกว่าฝั่งนี้เป็นภูเขาเห็นไหมภูเขาหิน แล้วแดดแรงโคตรโคตร
โอ้โห
แต่มันก็ยังมีลมเย็นๆอยู่นะราคาตั๋วดิ กับซ่าบอกราคาตั๋วดิ
ปา ticket 30 ยูโรนะครับ
นักท่องเที่ยวใช่ไหม
ที่นี่เขาคิดเป็นยูโร
นี่ราคานะคะจุดซื้อตั๋ว เอาเข้าแถวเลยกับซ่าเร็ว ไปกันต่อ คนอันนี้คือบททดสอบคู่รัก ใครรักมากก็จะเห็นถึงความรัก ของกันและกันเพราะว่าเราจะไม่นะนี่ธรรมดาไป การนั่งรถแบบนี้มันธรรมดาไปนะคะ เราจะขึ้นภูเขาทุกคน ครับเราจะไปถึงยอดเขาสีเขียวนะ
ไป
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปที่เมืองตรงนู้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ความรักว่ากอบซ่าจะมีกับอุ้มมากน้อยแค่ไหนนี่ดู โชว์ความแข็งแกร่ง แล้วตะโกนมาว่า อะไร พูดไม่เพราะเดี๋ยวตีเลย ทุกคน เรามาในแดน เขายอมเสียมาตั้งหลายยูโรนะทุกคน เพื่อให้ขึ้นมาบนนี้นะคะ เป็นหุบเขา เป็นเมืองโบราณกับซ่าอุ้มขออยู่ตรงนี้เดี๋ยวขออธิบายกล้องให้ทุกคนรู้ก่อน นี่นะคะนี่เราต้องอย่างนี้ <laughs> เมืองเก่านะคะ เขามีให้ขึ้นมากอดกันนะ ไม่ทุกคนเดี๋ยวอธิบายก่อนไปไหนเล่ามึงมาอธิบาย
อธิบายนั่งนี้
เนี่ยทุกคน เสียค่าตั๋วเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ค่าตั๋วคนละ30ถ้าเป็นทัวร์ไม่30
ยูโร
บาทค่าเข้า
30 บาท เราให้มาเดินเนี่ยเห็นไหมทุกคนเดิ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 นถึงเขา แล้วก็เดิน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 
ไม่ถ้าแดดมันไม่ร้อนมันได้
แล้วก็เดิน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 ถึงจุดทางออก แบบนี้คนอย่างเราไปไหม
ไม่
ไม่ไปค่ะ
เราไม่ได้เป็นคนรักประวัติศาสตร์ขนาดนั้น
เห็นไหมแต่วิวมันสวยนะ แต่แดดมันแรง
แรงมาก
มีอะไรจะบอกอันนี้เรามาเองหรือมากับทัวร์คะ
มากับทัวร์จ้ะ
ทัวร์มูลค่า
ราคา 19,900 บาทนะครับ
ยังไม่รวมไกด์ไกด์เท่าไหร่คะ
ยังไม่รวมไกด์ไกด์อีก 2,000 บาท
ก็เป็น 21,000 ทัวร์นี้กี่วัน
ทัวร์นี้8 วัน
8 วัน 5 คืนนะคะ
5 คืน เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีว่าจะไปไหนอีกนะ เพราะเรายังมีเวลาอีกหลายวันนะ
อย่าลืม
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ขอเต้นหนึ่งท่า ไปกันต่อ
ก่อน
นี่นะคะทุกคน <laughs> จากการที่เขาให้เดินเว้ยแล้วเราไม่เดิน
กูไม่เดิน
<laughs> เราต้องเสียอะไร
เดิน 2,000 บาท
2,000 บาทไทยนะ
ไป let's go
ถามว่าคุ้มไหมทุกคนถ้าเรา คิดว่าเราจ่ายไหวเราจ่ายเถอะนะคะ มันคุ้มมันไม่เมื่อยมันไม่เหนื่อยแล้วมันก็ประหยัดเวลาเนาะ
ประหยัดเวลา นู่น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 สวยสวยสวย
อ๋อมันก็
สวยสวยสวย
Golfza
สวยไหม สุดยอดเลยครับ ที่นี่คือตุรกีนะครับ สุดยอดจริงๆนะ สมความอลังการที่เราดันด้นกันมานะ สุดยอด
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง มุมของทัวร์นะคะ เขาก็พามาดูแบบสิ่งต่างๆ ตรงเนี้ยเดี๋ยวขอรูปหน่อย พอเขามีอายุเยอะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะ ขอให้รุ่งเรืองเหมือนอาณาจักรนะคะซ่า เราจะพากอบซ่าเข้าไปสู่เมืองอันลึกลับ
ไป ลุย ล้างเลย เครื่องถ่ายเยอะ <laughs> โอเคไป
ไป
โอ้สุดยอด
นี่เราทะลุไปอีกร้อยพันปีนะ พันปีของเรา หุยทุกคน แต่ก่อนหินมันต้องไม่ก่อนแบบนี้นะ หรือมันก่อนแบบนี้
ไม่ดิ
มันต้องเรียบเนาะ
โอ้
เนี่ยดูดิ ประตูเมืองเขานะ เดี๋ยวเราขอพาทุกคนไปดูรูปก่อนที่เขาจะ ปฏิวัติ เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า ก่อนที่เขาจะ คิดว่ามันเป็นแบบนี้ เป็นมรดกนะคะ นี่ เห็นไหม นี่มันเป็นทางเดินอะไรก่อน โห นี่ก็เหมือนบ้านคนอะ
ได้เหรอ
เออ เหมือนโบสถ์เหมือนบ้านเหมือนแบบ วิหารนะ
อืม
มองว่ามันเป็นวิหารนะ
ใช่
เขาเรียกว่ายังหลงเหลืออยู่นะคะ แต่หลงเหลือไม่มากแล้ว แต่สิ่งชิ้นใหญ่ๆก็ยังพอมีอยู่นะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็ควรจะลัดฟ้า แล้วก็เก็บกระเป๋าเดินทางมานะ เรามาดูประวัติศาสตร์ประเทศเขานะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ย คนสร้างขึ้นมาได้ยังไงก่อน เราคิดดูเขาหินแบบนี้มาจากไหน แล้วดูตัดก้อนแบบใหญ่ๆเหลี่ยมๆ ค่อนข้างหนักนะคะ ไม่มีรถไม่มีอะไร แล้วก็โค้งมนเนี่ยเห็นไหม ไอ้ย่า interior เขาต้องแบบดีแค่ไหนออกแบบอะ ออกแบบเมืองได้สุดยอดอลังการขนาดนี้นะ เรามาเพื่อความชื่นชมนะคะ ว่าแล้วก็ธรรมชาติสรรสร้างได้เป็นขนาดนี้นะ จะบอกยังไม่ครบ9จุดเลยนะ สำหรับทัวร์นี้นะ
ครึ่งทางละ
โหจะบอกว่า area ที่มันกินเมืองเก่าเมืองโบราณเนี่ย มันอาณาจักรใหญ่มาก เราทุกคนการสร้างเมืองแบบนี้นะคะ ไม่ใช่วันสองวันเดือนสองเดือนจะเสร็จนะ
หลายปีอ่ะ
ต้องสร้างเป็นปีๆ สุดยอด อันนี้ที่อุ้มกำลังจะพาทุกคนมาอยู่ตรงนี้ก็คือไฮไลท์ของที่นี่เลยไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์เดี๋ยวทำท่าอะไรเลยไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
ไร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 
แต่ต้องถอดรองเท้าอะแกนี่นะคะ ทุกคนเขาต้องมาถอดรองเท้าแล้วก็มาเดิน อาจจะทำให้รู้สึกว่า ดีก็ได้นะเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรแร่ธาตุที่ดี มันทำให้ภูเขาเป็นสีขาวอะกอบซ่า
ใช่ เป็นเหมือนหิมะเลย
เหมือนฟอสฟอ
ฟอสฟอรัส
รัสเกี่ยวกับพวกฟันขาว
ไอแมวโพเทสซิ
อะไรประมาณเนี้ย แล้วถ้าเราได้เหยียบสักครั้งเราจะเป็นบุญตีน
ภาพดี
เป็นบุญตีนของเรานะคะ นี่คือหนึ่งไฮไลท์
สุดยอดเลยครับ ที่เขาเรียกว่าปราสาทปุยนุ่นนะครับที่นี่ มันคือน้ำแร่ฟอสฟอรัสนะที่ทำให้มันเป็นสีขาวน้ำใสแจ๋วเลย
ใช่
เยี่ยสุดยอดว่ะ
คือเรามาแล้วนะทุกคน ทุกคนเรามาแล้ว
คราวที่แล้วเราพาน้องมาไม่ถึงที่นี่นะเราข้องใจ3
เห็นไหม ใช่
ปีเรากลับมาใหม่
ได้ค่ะ
ยอดเลย
ตรงนี้นะคะเขาสามารถเราว่ายน้ำได้
ว่ายน้ำได้
ทุกคนเขาสามารถเดินไปถึงตรงนู้นเลยอ่ะ โคตรโคตรสุดยอดเลย
สุดๆไป
แต่เราไม่เดินแล้วนะ เรากลับไปแต่พื้นมันลื่นนะทุกคน
ลง ทางโน้น
เราต้องเดินอย่างระมัดระวังไปงั้นเราไปกันดีกว่า
เตรียมพร้อมมาดีๆสบายจบทริป อ่ะเราเก็บภาพจากตรงนี้แล้วกันสวยมากดูดิ
ถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปได้
จบทริปแคปปาโดเกียเพียงเท่านี้นะครับโอ้
ไม่ใช่ในถ้ำยังไม่จบคลิปแก
อ๋อละ
ดู
อ๋อจบคลิปภาพ
ทุกคน
ของ20 บาท
นี่นะคะหอคอย
เขาเล่นไฟอยู่เขายิง
โบราณ
3D อยู่นะ